โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกิดขึ้นมานานแล้วไม่ต่ำกว่า 114 ปี ซึ่งปัจจุบันไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ ทำได้แค่ประคับประคองอาการ ไม่ให้มันถดถอยลง ไม่ให้เกิดการติดเตียง ซึ่งภาระปัญหาทั้งหมดนี้ จะตกไปอยู่กับผู้ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ซึ่งทำให้บางครอบครัวจะต้องจ้างผู้ดูแลขึ้นมาดูแลแทน และปัญหาที่จะเกิดกับการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์คือ บางรายอาจจะมีอาการหงุดหงิด อาละวาด และอาจเกิดการทำร้ายร่างกายของเราได้
การพยาบาลผู้สูงอายุที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ ผู้ป่วยหญิงอายุ 65 ปี อาชีพแม่ค้า สามีเสียชีวิต อาศัยอยู่บ้านคนเดียว มีบุตร2คน ทั้งคู่ทำงานที่กรุงเทพ เคยรับผู้ป่วยมาอยู่ด้วยที่กรุงเทพ แต่ผู้ป่วยสับสน หงุดหงิด เดินออกจากบ้านเพื่อจะไปขายของ หายไป2ครั้ง จึงส่งผู้ป่วยกลับบ้านมาอยู่กับญาติใกล้บ้านเดิมของผู้ป่วย 5 ปีก่อน ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ ลืมปิดแก๊สเวลาอุ่นอาหาร ลืมทานยา ขายของไม่ได้ ทอนเงินผิด ทะเลาะกับลูกค้า วางทรัพย์สินแล้วลืม วุ่นวายไม่นอนกลางคืน จะเดินไปตลาด ทุบประตูเวลาไม่ได้ไป ใส่เสื้อผ้าซ้ำ และติดกระดุมไม่ถูกต้อง จำห้องน้ำห้องนอนไม่ได้ เคยรับประทานน้ำในโถชักโครก และน้ำยาล้างจาน บุตรและญาติมีความเครียด เพราะต้องดูแลเกือบตลอด 24 ชั่วโมง รู้สึกเป็นภาระ อายเพื่อนบ้าน และเกิดความรู้สึกเป็นตราบาป โรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง ความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน ต้องมีผู้อื่นคอยช่วยเหลือ จงระบุสาเหตุหรือปัจจัยส่งเสริมที่ทำให้เกิดโรค พร้อมระบุเหตุผลและข้อมูลสนับสนุนความคิดเห็นดังกล่าว ปัจจัยส่งเสริมมีอยู่2ปัจจัย อย่างที่1 ความสูงอายุ ความสูงอายุจะทำให้เกิดความเสื่อมถอยของการทำงานของสมอง ซึ่งจะทำให้การสะสมของโปรตีนสำคัญที่ผิดปกติ จะเกิดความผิดปกติของโครงสร้างเนื้อเยื่อสมอง ทำให้เซลล์สมองฝ่อและสูญเสียการทำงาน ปัจจัยที่2คือความดันโลหิตสูง จะทำให้หัวใจและหลอดเลือดทำงานหนัก ส่งผลให้เกิดแรงดันเลือดกดทับภายในหลอดเลือดสูงเกินไปและประสิทธิภาพลดลง ทำให้ขาดการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ทำให้เนื้อเยื่อสมองเสียหาย ส่งผลกระทบต่อความทรงจำ ความคิดและพฤติกรรม ในผู้ป่วยรายนี้ เป็นโรคอัลไซเมอร์ระยะปลาย เป็นระยะที่อาการของโรครุนแรงขึ้นอย่างมาก ในระยะนี้ ผู้ป่วยอาจต้องการได้รับการดูแลและให้ความช่วยเหลือตลอด เช่น ผู้ป่วยอาจอาละวาด เรียกร้องความสนใจ และไม่ไว้วางใจผู้คนรอบข้าง กลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระอยู่ ค่อยๆสูญเสียความสามารถในการพูดลงไปทีละเล็กน้อย จนไม่สามารถสื่อสารได้ อาการและอาการแสดงในผู้ป่วยรายนี้ได้แก่ 1. มีปัญหาเรื่องทิศทางและความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ลูกสาวเคยรับผู้ป่วยมาอยู่ด้วยที่กรุงเทพ แต่ผู้ป่วยสับสน หงุดหงิด จำห้องนอนและห้องน้ำไม่ได้ เดินออกจากบ้านไปขายของหายไป2ครั้ง 2. มีปัญหาเรื่องความจำ หลงลืมบ่อยๆ วางทรัพย์สินไว้แล้วลืมจำไม่ได้ว่าวางไว้ที่ไหน 3. บุคลิกและอารมณ์เปลี่ยนไปจากเดิม ทะเลาะกับลูกค้า จะไปตลาดก็จะทุบประตูเมื่อไม่ได้ไป 4. นอนไม่หลับ วุ่นวายไม่นอนตอนกลางคืน 5. รู้สึกยากลำบากในการทำงานที่ซับซ้อนที่เคยทำอยู่เป็นประจำ ขายของไม่ได้ ทอนเงินผิด 6. มีปัญหาในเรื่องการสื่อสาร 7. ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ ความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันต้องมีผู้อื่นคอยช่วยเหลือ บุตรและญาติต้องดูแลเกือบตลอด 24 ชั่วโมง 8. มีความจำถดถอย ใส่เสื้อผ้าซ้ำ ติดกระดุมไม่ถูก หัวข้อที่ 3 จงอธิบายแนวทางการประเมินสภาพและการวินิจฉัย พร้อมทั้งบอกการรักษาของผู้ป่วยรายนี้ การประเมินสภาพข้อที่ 1 การซักประวัติ ซักประวัติจากญาติ ครอบครัว หรือผู้ดูแลใกล้ชิดที่พักอาศัยร่วมกับผู้ป่วย ซักถามถึงความทรงจำ พฤติกรรมและอารมณ์ ความสามารถในการทำงาน และการช่วยเหลือตนเองที่เปลี่ยนไปจากระดับเดิม เกิดขึ้นอย่างช้าๆ หรือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว 2. การตรวจร่างกาย ตรวจหาโรคร่วม ภาวะสุขภาพโดยรวม การมองเห็นและการได้ยิน 3. การตรวจทางจิตประสาทเบื้องต้น แบบประเมินที่นิยมใช้ในประเทศไทย ได้แก่ Minimal Mental State Examination MMSE TMSE MMSE ไทย 2002 Clock Drawing Test Mini-Cog และ The Montreal Cognitive Assessment 4. การตรวจทางห้องปฏิบัติ และการตรวจพิเศษ CBC ตรวจหา Hypersegmented Neutrophil และ Megaloblast ซึ่งพบในผู้ป่วยที่มีภาวะขาดวิตามิน B12 และความผิดปกติของเลือด Fasting Blood Sugar ตรวจหาน้ำตาลผิดปกติ อิเล็กโทรไลต์ ตรวจหาระดับเกลือแร่ในเลือดที่ผิดปกติ แคลเซียม ตรวจหาระดับแคลเซียมในเลือดที่สูง BUN ตรวจหาความผิดปกติในไต Liver Functional Test ตรวจหาความผิดปกติของการทำงานในตับ Thyroid Function ตรวจหาภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ วิตามิน B12 โฟเลต ตรวจหาภาวะทุพโภชนาการ เช่น ภาวะพร่องวิตามิน B12 VDRL ตรวจหาโรคซิฟิลิส 5. การตรวจภาพถ่ายรังสีสมอง Computerized Tomography CT Scan หรือ Magnetic Resonance เพื่อใช้ในการยืนยันการวินิจฉัย และแยกภาวะสมองเสื่อม ติดตามการรักษา และหาสาเหตุอื่น ๆ การรักษา รักษาโดยไม่ใช้ยา Non-Pharmacological Management 1. การดูแลเรื่องกิจวัตรประจำวัน และการฝึกทักษะการเข้าสังคม ให้ผู้ป่วยได้ร่วมดูแลเรื่องกิจวัตรประจำวันของตนเอง โดยมีผู้ดูแลคอยสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือตามขีดความสามารถของผู้ป่วย สนับสนุนให้ผู้ป่วยทำกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในสังคม ครอบครัว และสังคมภายนอก 2. การดูแลปรับสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม ลดสิ่งกระตุ้นที่ทำให้อาการแย่ลง เช่น เสียงรบกวน และปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้ปลอดภัย ง่ายต่อการใช้งาน เช่น ให้พื้นเรียบ ไม่มีของเกะกะ และแสงสว่างเพียงพอ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ 3. การให้ความรู้กับผู้ดูแลผู้ป่วย เนื่องจากผู้ป่วยจะเข้าสู่สภาวะที่ต้องพึ่งพา ผู้ดูแลเป็นบุคคลสำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจการดำเนินการของโรค และความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยในแต่ละระยะของโรค รวมไปถึงสนับสนุนการดูแลตนเองของผู้ดูแลผู้ป่วย การฟื้นฟูผู้ป่วยสมองเสื่อมด้านกายภาพ เนื่องจากผู้ป่วยที่มีอาการสมองเสื่อม ความสามารถในการใช้อุปกรณ์ต่างๆได้ลดลง การปรับอุปกรณ์ให้ง่ายต่อการใช้งาน หรือปรับกิจกรรมให้เรียบง่ายและปลอดภัย รวมไปถึงการฝึกการกระตุ้นระบบประสาทสัมผัส โดยการบีบ จัด นวด การกระตุ้นกิจกรรมการเคลื่อนไหว จะทำให้ผู้ป่วยได้ฝึกสมรรถภาพทางร่างกายได้ดียิ่งขึ้น 5. การดูแลด้านพฤติกรรมและจิตบำบัด เนื่องจากปัญหาพฤติกรรมและอารมณ์เป็นความผิดปกติที่พบได้บ่อย อาจต้องใช้การรักษาควบคู่ทั้งการรักษาด้วยยาและพฤติกรรมและจิตบำบัด โดยการให้ความรู้แก่ผู้ดูแล เพื่อให้เข้าใจผู้ป่วย และมีวิธีการดูแลได้อย่างเหมาะสม เช่น การเบี่ยงเบนความสนใจในตัวผู้ป่วยออกจากเรื่องที่กำลังหงุดหงิดหรือโมโห การเสริมสร้างด้านอารมณ์ด้วยดนตรีบำบัดเป็นต้น การรักษาด้วยยา Pharmacological Management 1. ยาที่ใช้รักษาตามอาการด้านการรู้คิด ยากลุ่ม Cholinesterase Inhibitor มีฤทธิ์ยับยั้งสารที่ทำลายสารสื่อประสาทในสมอง Acetylcholine Esterase Inhibitor ทำให้มีสารสื่อประสาทเพิ่มขึ้น เช่น ยาโดนีพีซิล แกแลนทามีน ริวาสติกไมน์ ยากลุ่ม Non-Competitive Inhibitor เช่น มีแมนทีน ทำให้กลูตาเมตไม่สามารถจับกับ receptor ได้ ทำให้ลดการเกิดพิษต่อเซลล์ประสาท ใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางถึงรุนแรง 2. ยาที่ใช้รักษาปัญหาพฤติกรรม อารมณ์ และความผิดปกติทางจิต อาจต้องใช้ยาตามอาการทางจิตร่วมรักษา เช่น ยาต้านเศร้า ยาลดอาการหลงผิดประสาทหลอนและอาการกระวนกระวาย ยาคลายกังวลหรือยานอนหลับ โดยแพทย์อาจจะปรับยาตามอาการเพื่อให้สมดุล โดยพิจารณาถึงประโยชน์และผลข้างเคียงของการใช้ยา ข้อที่ 4 จะแยกความแตกต่างของอาการและอาการแสดงของโรคอัลไซเมอร์กับภาวะสับสนอย่างไร การเริ่มต้นของโรค ภาวะสับสนจะเริ่มเป็นวัน ส่วนโรคอัลไซเมอร์จะใช้เวลาเป็นปี การดำเนินของโรคใน 24 ชั่วโมง ภาวะสับสนจะเปลี่ยนแปลงในรอบวัน ในโรคอัลไซเมอร์ อายุ 60 ปีขึ้นไป ระดับความรู้สึกตัว ภาวะสับสนจะมีความรู้สึกตัวลดลง วุ่นวาย โรคอัลไซเมอร์จะวุ่นวายตอนกลางคืน ความสนใจและสมาธิ ภาวะสับสนอัลไซเมอร์ผิดปกติ ความรู้คิด ภาวะสับสน ผิดปกติ อัลไซเมอร์ เหมือนกัน การรับรู้วัน เวลา สถานที่ ภาวะสับสน แย่ลง ภาวะอัลไซเมอร์ แย่ลง อาการหลอน ภาวะสับสน ภาพหลอน หูแว่ว โรคอัลไซเมอร์ ประสาทหลอน หวาดระแวง หลงผิด ภาวะสับสน ชั่วคราว โรคอัลไซเมอร์ พบอาการหลงผิด การเคลื่อนไหว ภาวะสับสน มือสั่น ตัวสั่น โรคอัลไซเมอร์ เคลื่อนไหวช้าลง ไม่สามารถเคลื่อนไหว ทำกิจกรรมได้ตามปกติ สรุป ภาวะสับสนจะไม่สามารถจดจ่อได้นาน ไม่เกี่ยวกับโครงสร้างในสมอง จะเกิดความวิตกกังวล สามารถรักษาได้ ส่วนโรคอัลไซเมอร์ ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เกี่ยวกับความผิดปกติของโครงสร้างในสมอง เกิดความวิตกกังวล
ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ข้อที่ 1 ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเอง เนื่องจากมีความทรงจำในบางส่วนที่อาจหลงลืมไป ข้อมูลสนับสนุน ผู้ป่วยใส่เสื้อผ้าซ้ำและติดกระดุมไม่ถูกต้อง จำห้องนอนห้องน้ำไม่ได้ ขายของไม่ได้ ทอนเงินผิด ความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน ต้องมีผู้อื่นคอยช่วยเหลือ วัตถุประสงค์ทางการพยาบาล สามารถทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองได้ กิจกรรมพยาบาลข้อที่ 1 กระตุ้นให้ผู้ป่วยทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองให้ได้มากที่สุด โดยใช้น้ำเสียงนุ่มนวล เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน มีผู้คอยดูแลให้ความช่วยเหลือ เหตุผล เพื่อสามารถกระตุ้นให้ผู้ป่วยได้นึกถึงกิจวัตรประจำวันที่ตนเองได้เคยปฏิบัติ 2. จดรายการกิจวัตรประจำวันหรือประจำสัปดาห์ เพื่อเตือนความจำและให้ผู้ป่วยสามารถทบทวนได้ด้วยตนเอง เหตุผลการพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถจดจำกิจวัตรประจำวันได้ 3. กำหนดรูปแบบกิจวัตรประจำวันให้มีความเหมือนกันทุกวัน ตรงเวลา ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเกิดความสับสน เหตุผล เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเกิดความสับสนในการทำกิจวัตรประจำวัน 4. ใช้ป้ายชื่อ เขียนชื่อติดไว้ที่ของใช้ เช่น แก้วน้ำ แปรงสีฟัน เหตุผล เพื่อให้ผู้ป่วยไม่ลืมของใช้ของตนเอง 5. ส่งเสริมให้ผู้ป่วยทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว พาออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าน เหตุผล เพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลาย ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว 6. ดูแลช่วยเหลือให้ผู้ป่วยได้ออกกำลังกายตามสมควร เพิ่มกำลังของมัดกล้ามเนื้อ ลดข้อติด เหตุผล เพื่อเพิ่มกำลังของมัดกล้ามเนื้อ และลดปัญหาข้อติด 7. คอยให้กำลังใจและสนับสนุนให้ผู้ป่วยเข้าใจว่า มีกิจวัตรประจำวันหลายอย่างที่ผู้ป่วยสามารถทำเองได้ เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยรู้สึกด้อยคุณค่าและเป็นภาระ เหตุผล เพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกว่ามีคุณค่า และมีความมั่นใจ ไม่รู้สึกว่าตนเองด้อยค่า 8. พยายามจัดวางเสื้อผ้าตามลำดับการสวมใส่
ควรหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่สวมใส่ลำบากและยุ่งยากในการถอด ในผู้ป่วยที่มีปัญหาในการกลัดกระดุมเสื้อ อาจจะเปลี่ยนกระดุมเสื้อแล้วใช้ซิปแทน เหตุผล เพื่อให้ผู้ป่วยเรียงลำดับการใส่เสื้อผ้าได้ และสามารถติดกระดุมได้ถูกต้อง 9. ในผู้ป่วยที่จำห้องนอนห้องน้ำไม่ได้ ควรเปิดไฟดวงเล็กๆทิ้งไว้ หรือติดเทปสีสะท้อนแสง ตามทางเดินไปห้องน้ำและห้องนอน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถจำทางเดินไปห้องน้ำและห้องนอนได้ เกณฑ์การประเมินผล ผู้ป่วยสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเอง ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 2 เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายต่อตัวผู้ป่วยเองและผู้อื่น เนื่องจากระดับการรู้คิดที่เปลี่ยนแปลงไป ข้อมูลสนับสนุน ผู้ป่วยสับสน หงุดหงิด ลืมปิดแก๊สเวลาอุ่นอาหาร ลืมทานยา ทะเลาะกับลูกค้า วุ่นวายไม่นอนกลางคืน จะเดินไปตลาด ทุบประตูเวลาไม่ได้ไป รับประทานน้ำในโถชักโครกและน้ำยาล้างจาน วางทรัพย์สินแล้วลืม เดินออกจากบ้านเพื่อไปขายของแล้วหายไป2 ครั้ง ผู้ป่วยความจำบกพร่อง วัตถุประสงค์ทางการพยาบาล ไม่เกิดอันตรายต่อตัวผู้ป่วยเองและผู้อื่น กิจกรรมพยาบาลข้อที่ 1 ผู้ดูแลต้องคอยจัดยาให้ ซึ่งอาจทำให้ผู้สูงอายุสมองเสื่อมไม่ค่อยพอใจ โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมในระยะแรก จัดยาสำหรับ 1 วันหรือ 1 สัปดาห์ โดยใช้อุปกรณ์จ่ายยาซึ่งมีขายตามร้านขายยา โดยใส่ยาให้ในอุปกรณ์จ่ายยาสำหรับ 1 วันหรือ 1 สัปดาห์ แต่ละวัน ผู้ดูแลและผู้สูงอายุการตรวจยาที่เหลือ และกากบาทในแต่ละวันที่ผ่านไปในปฏิทิน เหตุผลการพยาบาล ผู้สูงอายุสามารถกินยาตามคำสั่งแพทย์ และครบตามแผนการรักษา กิจกรรมพยาบาลลำดับที่ 2 จัดการกับพฤติกรรม อารมณ์ต่างๆ ที่ไม่พึงปรารถนา ได้แก่ ทะเลาะกับลูกค้า ทุบประตูเวลาไม่ได้เดินตลาด สับสน หงุดหงิด โดยใช้หลักการ 4 บ ได้แก่ 1. บอกเล่า เช่น ผู้ป่วยก้าวร้าว ให้บอกผู้ป่วยด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ไม่ข่มขู่ บอกผู้ป่วยว่าจะทำอะไรให้บอก บอกว่าสิ่งที่ผู้ป่วยกำลังทำอยู่ไม่ดี และควรแสดงพฤติกรรมอย่างไร 2. เบี่ยงเบน ไปในเรื่องที่ผู้ป่วยมีความสนใจเดิม โดยไม่ต้องโต้เถียง ไม่ต้องใช้เหตุผล แม้ว่าผู้ป่วยจะเข้าใจผิด เพราะไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น เช่น พาออกไปเดินเล่น เปิดเทปเพลงที่ผู้ป่วยชอบฟัง จะทำให้ผู้ป่วยอารมณ์ดีขึ้น ลืมเรื่องต่างๆได้ง่าย ซึ่งเป็นการนำจุดดีของผู้ป่วยสมองเสื่อม ความทรงจำระยะสั้นมาใช้เป็นประโยชน์ หรือใช้วิธีการตามน้ำในระยะแรก และเบี่ยงเบนให้ผู้ป่วยทำเรื่องอื่นต่อไป ไม่ขัดใจ หรือพยายามหาเหตุผลมาลบล้าง เพราะไม่เป็นประโยชน์เลย 3. บอกซ้ำ ด้วยท่าทีที่เป็นมิตร พูดช้าๆทีละขั้นตอน 4. แบ่งเบา บำบัด เช่น ใช้วิธีนวด เพื่อให้ผู้ป่วยผ่อนคลาย ให้ผู้ป่วยทำกิจกรรมบางอย่างที่ง่ายๆ เบาๆ ไม่ซับซ้อน จัดสิ่งแวดล้อมให้สงบ จัดระบบการดูแลอย่างเป็นระเบียบ จะช่วยให้ผู้ป่วยคงความสามารถของเขาต่อไปได้ 3. จัดการการนอนหลับให้เป็นเวลา หลีกเลี่ยงการนอนระหว่างวัน แต่อาจให้งีบหลับได้ในช่วงหลังอาหารกลางวัน แต่ไม่ควรเกินบ่าย 3 โมงเย็น ไม่เกินครั้งละ 30 นาที หลีกเลี่ยงคาเฟอีน ชา กาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง กระตุ้นให้มีกิจกรรมการเคลื่อนอายุเมื่อใกล้ถึงเวลานอน ถ้าไม่นอนหลายคืน ควรปรึกษาแพทย์ ไม่ควรให้ยานอนหลับเอง เหตุผลการพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนอย่างเหมาะสมและเพียงพอ 4. ติดตั้งสัญญาณเตือนภัยจากควันไฟไว้ใกล้ห้องนอนและห้องครัวทุกห้อง และหมั่นตรวจสอบให้อุปกรณ์อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ หรือติดกล้องวงจรปิด เหตุผล เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเองและผู้อื่น หากเกิดเหตุเพลิงไหม้หรืออุบัติเหตุฉุกเฉิน 5. ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมในบ้านและบริเวณรอบบ้าน จัดให้เรียบร้อย สะอาด ไม่เกะกะ รวมทั้งไม่โยกย้ายเฟอร์นิเจอร์บ่อยครั้ง มีแสงสว่างที่เพียงพอ และเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ควรมีความมั่นคง แข็งแรง จัดอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ หรือของจำเป็นที่ต้องใช้สำหรับผู้ป่วย ให้อยู่ใกล้ตัวผู้ป่วย สามารถหยิบได้ง่าย ไม่ปรับเปลี่ยนบ่อยๆ กำหนดทางเดินระหว่างห้องพักของผู้ป่วย ไปยังจุดต่างๆ ที่ต้องใช้เป็นประจำ มีราวจับกันลื่น มีแสงสว่างเพียงพอ ให้คำแนะนำผู้สูงอายุและญาติเรื่องการเคลื่อนไหว ลุกนั่ง และการเคลื่อนไหวช้าๆ เหตุผลการพยาบาล เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเกิดความหวาดระแวง หรือรู้สึกไม่ปลอดภัยจนเกิดภาพหลอน และให้เกิดความปลอดภัย และลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุหกล้มที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ป่วย การพยาบาลข้อที่ 6 สร้อยหรือกำไลให้ผู้ป่วยสวมข้อมือไว้ โดยมีข้อความระบุว่าผู้ที่สวมใส่มีปัญหาด้านความทรงจำ พร้อมทั้งใส่หมายเลขโทรศัพท์ของญาติผู้ดูแล เหตุผลการพยาบาล เพราะหากผู้ป่วยพลัดหลงหรือออกจากบ้านไปโดยไม่มีใครรู้ เมื่อมีผู้พบเห็นจะได้ติดต่อญาติผู้ดูแลได้ การพยาบาลข้อที่ 7 ไม่ควรให้ผู้ป่วยทำกิจวัตรประจำวันที่มีอันตรายจากของมีคม เหตุผล เพื่อป้องกันการเกิดอันตราย และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ป่วยและคนรอบข้าง เกณฑ์การประเมินผล ไม่เกิดอันตรายต่อตัวผู้ป่วยและผู้อื่น